อย่างนี้ก็ไม่
เดี๋ยวจะเอาหมดอ่ะทั้งหมูทั้งเป็ดทั้งห่านทั้งไก่
อันนี้ มันบวกลงมาไม่ใช่เหรอคะ
อย่าค่ะหมู กลิ่นค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเจอค่ะ
มันมีสี่ช่องเลยบวก
ไม่หมูบางทีเลี้ยงหมู
ไม่มันไม่เอาเนี่ย อยากรู้ตรงเนี้ยอันนี้เขาดึงหกมาถูกต้องแล้วเห
ตำบล ดอนแก้ว
เออถูกนี่สองอันนี้บวกกันเนื่องต้อง
รอคะ เพราะว่าอันนี้มันหกหกบวกเก้า
บวกเก้าก็ 15 15ก็นับเป็น
มันเกิน
เออพี่ตัวเองพี่อยากได้ก่อนเที่ยงได้ไหมอ่ะเพราะ
12 ไม่นับเป็นห้า
อันนี้ต้องเป็นเลขห้าเนาะ
ว่า
เออเป็นเลขห้า
ไม่ใช่เลขหกเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่
ให้ใช่ไหม
เกิน12นับเป็นห้า
ใช่
ไม่เป็นไรก็มาทีหลังก็ได้
น่าก็คิดว่าน่าจะผิดตรงนี้
ไม่ใช่ถ้าอาจารย์รักษาก็ไม่ได้เลยมัน
อืมไม่ผิด
น่าจะผิดตัวเนี้ย
ไม่ทันอ่ะตัวเองพอดี
ตัวนี้เข้าใจแล้ว
ผิดตัวต่อ
บวกกันเป็นอย่างนี้
แต่อันนี้บวกกันตรงๆอันนี้บวกกันตรง
ไม่เป็นไรแต่มาใช้ 12 ก็ได้พอดีดู
อันนี้ก็บวกตรงๆอันนี้มันก็ได้ 10แล้วก็
เวลามันยังไม่พอโอเคเอามา
แล้วอันนี้มาบวกอันนี้ก็ได้สามแต่อันเนี้ยมาบวกกัน
โอเคโอเคนะคะ
อ้าวไหว้พระอมกันหนึ่งครั้ง
มันเกินมันต้องเป็นเลขห้า
โอ
ๆอ่า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ ปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ สงบจิตสงบใจสักหน่อยนะ หายใจลึกๆผ่อนคลายนะ ฟังเสียงนกเขาร้องนะฟังเสียงห่านร้อง ฟังเสียงนกร้องฟังเสียงกระดิ่ง ได้ยินแล้วก็ปล่อยไป ช่างมัน มันร้องก็ช่างมันเสียง มีกระดิ่งมีลมพัดดังไปแล้วก็ช่างมัน เราอยู่กับลมหายใจ ผ่อนคลาย ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายสมองใจสมองเล็กระบบประสาททุกเส้นผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกอันเลยผ่อนคลาย อวัยวะภายในผ่อนคลาย สบายเนื้อตัวเราเย็นสบายท้องก็อิ่ม นอนก็อิ่มสมองปลอดโปร่ง จะเปิดสมองเรา จะมาเปิดรับสิ่งที่ดีๆที่จะเรียนใหม่เพิ่มขึ้น โอเคนัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งความสงบไม่มีนะ มโนบุพามโนมหมโนธรรมามโนเศรษฐามโนมายาใจเป็นประธานใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจนะเมื่อใจเราสงบแล้วนะ จะมีพลัง เดี๋ยวโอมกันอีกหนึ่งครั้งหายใจลึกๆโอ หันหน้ามาทางนี้ได้เลย
โอ้ออกดี เหมือนมาเที่ยวเลย
เอาเมื่อวาน เรียนถึงอะไรละ ความสัมพันธ์ใช่ไหมความสัมพันธ์มันดึกไปหน่อยยังไม่ทันจบเลยเดี๋ยวแถมอีกนิดเดียวนะ แถมนิดเดียวเหลืออะไรสรุปหน่อย อ่ะ อันนี้ของใครนี่ของใคร
ของ
ของคุณหลิน
ของ
คุณนี่อันนี้
อันนี้ของพี่ฮวง
คุณวังคุณวังกับใครเอ่ย
กับแฟนไม่ใช่แฟน
ฮะ ของวังกับ
ใครคนหนึ่ง
ลูกชาย
พี่สาวพี่สาว
พี่สาวใช่ไหมเลข5เห็นไหมความคิดก็เราทำของเขาเขาก็ทำของเราต่างคนต่างอิสระ ถ้าเราเข้าหุ้นทำด้วยกันก็เป็น12เนี่ยก็โอเคอยู่นะ12นี่ไงอ่ะ ก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแต่ก็ไม่ค่อยยุ่งกันนะต่างคนต่างทำต่างคนนั้นนี่ ร่วมกันช่วยกันนะเนี่ยดีเหมือนกันทำธุรกิจอะไรใช้ได้อยู่เนาะ ส่วนอันนี้ของใครอ่ะ
ชมพู่ค่ะ
ฮะ
ชมพู่
ชมพู่
ค่ะ
ของชมพู่กับใคร
กับเพื่อนค่ะที่
กับเพื่อนร่วมหุ้นกันไหม
จะค่ะ
ได้อันนี้
จะรักกันด้วย จะ
อันนี้6 กับ 4 10นี่ก็โหเจอกันนี่แบบว่าเข้าขากันดีคุยกันว่าโอ้เข้าใจกันนะถ้าเป็นทำธุรกิจอะไรกันเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ10ต้องรู้จักเอาอกเอาใจกัน พยายามเนี่ยพึ่งพาอาศัยกันพึ่งพาได้เพื่อนคนนี้ใช้ได้ ดีมากเลยเพื่อนคนนี้ไม่ว่าหญิงหรือชายก็ได้นะ อันนี้ของใครอ่ะ
หนูค่ะ
หนู 11 กับ
หนูลิ้น
3 11เอ๊ะ ใช่นะ11นี่ก็ อะไรนะเหมือนน้ำมันตะเกียงจะหมดละ เราได้ แต่เขามาช่วยเราเรามาช่วยเขาเติมเหมือนกับเติมน้ำมันให้กันนะแล้วก็3เนี่ย บางที มันต้องมีอะไรต้องคุยกันเจรจากันพูดกันอะไรกันถ้าไม่คุยกันเจรจากันไม่พูดกันเนี่ยมันจะมีปัญหาบางทีจะมีอะไรนะเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งคิดนิดๆหน่อยๆอะไรเนี่ยอันนี้มันเลข3นี่ต้องคุยต้องเจรจากันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาอันนี้สัก15 นาทีพยายามเพราะว่าเดี๋ยวเช้านี้จะมีวิญญาณนกกับไพ่เพราะว่าตอนบ่ายนี่จะ มี
เราจะ
นามบัตรกับ
มาจาก เลข โทรศัพท์
lucky number โทรศัพท์อะไรอีกนะได้นามบัตรนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทัน อะไรต่อ
ถ้า13นี่ก็ตีเป็นห้าเลยนะ
อันนี้เรามาสรุปนะสรุป
ใช่เกิน 12แล้ว
ค่ะ 13 ขึ้นไป
เลขที่มันรวมกันแล้วมันจะดีนี่เลขอะไรดี
ถึง
คิดว่า
12ถึง20เป็น5
นะ เลขอันนี้มันภาษาจีนว่าอะไรนะ
มันมีถึง20อย่างมัน
เฉิน
9ใช่ป่ะแต่ 12ถึง18
จู้
เพราะว่า
มากถึง 20กว่า
ควาย
รุ่นแล้วก็กลับมา
คง
อันนี้เรียนอะไรนะ
เนี่ย
อันนี้อันใหม่
นะเฉินจู้ไควคงเนี่ยเกิดขึ้นนะ
นามบัตรเหรอ
ตั้งอยู่
บัตร
ดับไปใช่ไหม ดับไปว่างเปล่าดับไปดับว่างว่างเปล่าศูนย์โยละ ศูนย์โยนี่ศูนย์ตอนไหนต่อเสียนะ ว่างเปล่าละ คงนี่บ้าง เห็นไหม
อาจารย์1 ถึง 12นี่มีหลักการอะไรนะ
อะไรนะ
เลข 1 ถึง
หนึ่ง
12 อันไหนดีไม่ดี
หลักการยังไง อ๋อไม่มีตัวเลขนี่มันไม่ถ้าอยู่ระยะแรกๆนี่ก็คือว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ
มันต้องพัฒนาขึ้นไปพัฒนามาจนถึง
12นี่เยี่ยมเลย
ระยะที่ 4ใช่ใช่ เราต้องพัฒนาเอาเกิดขึ้นนี่เห็นไหมเลข4เลข10เลข9เลข0อันนี้เรายกตัวอย่างนะเฉินจู้ไขว้คงเฉินแปลว่าสังเกตไหม เรากับพ่อแม่เนี่ยอยู่ด้วยกันกว่าจะจากกันกว่าจะนานไม่นาน นานหรือเปล่า นานนะบางคนเนี่ยพ่อแม่70 80 90 100โอ้โหเราก็ผมงอกพ่อแม่ก็ฟันร่วงหมดละ สังเกตที่ถ้าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยอยู่ด้วยกันนานมากโดยเฉพาะ สายเลือดหรือว่าพ่อแม่หรือว่าลูกหรือว่าเนี่ยอยู่กันนานใช่ไหมแต่เพราะว่าถ้าเป็นพี่น้องกันน่ะ เจอปุ๊บเราพี่น้องกันน่ะเรามีพี่น้อง8 คน ส่วนมากจะอยู่ด้วยกันประมาณอายุระหว่าง10 ถึง 20บางคนก็10 ถึง 15พอ10 ถึง 15ก็เลยเริ่มเลยนะ
มีครอบครัว
อาจารย์มันไม่ได้ยินเสียง
มีครอบครัวนะ
แยกกันไป
ไม่ได้ยินเสียง
ปิดแล้วเปิดใหม่เมื่อกี้ไมค์มันนั่นนี่ เมื่อกี้มันไมค์มันนั่นนี่อันนั้นไมค์นั้นได้เปิดหรือยังไอ้ข้างล่างน่ะ ดูดิ เปิดเรื่องฮัลโหลฮัลโหล
ยังค่ะ
ยังใช่ไหม
หนูเปิดแล้วค่ะพระอาจารย์ลองพูดนะคะ
เปิดแล้วฮัลโหลฮัลโหลลองฟังดู10เนี่ย พอ10นี่พบจะเป็นเหมือนญาติพี่น้องญาติอะไรเนี่ยที่เรา อยู่ด้วยกันเนี่ยส่วนมากประมาณ21อ่ะพอ เรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าไปเรียนม.ปลายม.อะไรต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้หรือว่าอะไรนะมันก็เริ่มแยกย้ายกันละไม่ค่อยนานละ แต่ถ้ารวมได้เป็นเลข9ปุ๊บเนี่ย พวกนี้อะไรนะความคิดตรงกันไม่ใช่ว่าเนี่ยอดทนความคิดไม่ตรงกันอะไรกันขัดแย้งกันสุดท้ายอะไรนะ ก็ต้องเลิกลากันไป ถ้าได้เลข4เลข10เนี่ยจะอยู่กันนานหน่อยแต่ถ้าได้เป็นสายเลือดเป็นอะไรหน่อยแต่ถ้าเลข9ปุ๊บเนี่ยโอ้โห ไม่อยู่กันนานเราทำสมมติเราจะ มีแฟนมีกิ๊กมีกุ๊กมีอะไรหรือว่าจะมีอะไรเนี่ยเราไปดูว่ารวมถ้าได้เลข9เนี่ยอยู่ไม่นานแป๊บเดียวก็ไปละ
อืม ต้องหาคู่กันนะ
ฮะต้องไปหาคู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราเนี่ยสมมุติว่า
รวมจากอะไรนะ
อะไร
รวมจากตัวไหน
รวมจากตัวไหนอะรวมจากรหัสชีวิตเราสิ รวมได้4ได้10เนี่ยจะถือว่าดีรหัสความสัมพันธ์เลข9นี่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยดีนี่ถือว่ามันจะเพราะว่า1 2 3 5 7 9 9มันสูงสุดละมันก็จะเริ่มไปอะไรนะ
วางต้องค่ะ
ว่างเปล่าละไปละเพราะว่าดูว่าความคิดไม่ตรงกันอะไรไม่กันสุดท้ายก็นั่นเข้าวัดเข้าวาปล่อยวางไม่เอาละ ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าใจละ
รวมเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ารวมจากตรงไหน
สมมติว่า
รหัส
ใครดีอ่ะ
รหัสความ
ใครยกตัวอย่างเอง
ยกตัวอย่าง
ทำไม เดี๋ยวอันนี้เราจะว่า เลขมันมีจะมีขึ้นสมมติว่าอันนี้เป็นขึ้นบวก นี่เป็นขึ้นลบ ขึ้นบวก ขึ้นบวกนี่จะมีเลข รวมกันได้1 3 4อันนี้2 5 8นะนี่2 5 8นี่4 7นะ6 7 9เราดูนะ1กับ3เนี่ยถ้ารวมกันได้เท่าไหร่ เป็น4 6กับ7รวมกันได้เท่าไหร่เป็น10เห็นไหม แล้วก็
อืม
9กับ1รวมกันได้เท่าไหร่
10
เป็น10เห็นไหม6กับ7รวมกันได้เท่าไหร่ได้4เห็นไหม9กับ4รวมกันได้เท่าไหร่
9กับ4 13ครับ
13เป็น4เห็นไหม แล้วมีเลขอะไรกัน1กับ9เป็น10 3กับ3กับ1เป็น4 4กับ6เป็น10 7กับ6เป็น4เห็นไหม
มันไม่ใช่5หรอกนะ
นะ
เพราะว่าเกิน12ไปเป็น5
พระอาจารย์มันมีแต่เสียงลมอ่ะพระอาจารย์เปิดไหม
อะไรเป็น5 นะ เราเปิดดิ แล้วเราปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เปิดเช็ค
อืม เปิดแล้วค่ะเปิดอยู่แล้วนะ
เราว่าทำไมมันปิดเมื่อกี้มันดับ
อันนี้มัน low battery แล้วค่ะพระอาจารย์ไม่เห็นเลย
เหรอ มันอันนั้นมันเป็นไม้ป่ะหรือว่าเป็น
เอาไม่ดีแล้ว
โลอ่ะ
low
โลมั้งไม่ได้ชาร์จมั้ง
ชัดไหมเอาได้อยู่ค่ะพระอาจารย์ครึ่งนึงแล้ว
ใช่นั่นชาร์จอยู่นี่อันนี้ยังเต็มอยู่แล้ว
ไม่ยอม
แล้วเราเปิดใหม่แล้วปิดใหม่ เอาออกใหม่ออกใหม่ ออกแล้วเปิด
นี่มารวมกันแล้วถ้าเกินถ้า13เป็นเลขไป เจ็ดเป็นเลขห้า
ไม่ใช่ รหัสความสัมพันธ์อ่ะ2 ถึง 12ใช่ไหมถ้ามันเกินเป็น13มันก็เป็นเลขอะไรนะเลข 4
ห้าหาเลขสี่
13มันเป็นเลข5ได้ไงอ่ะ1 บวก 3ได้อะไร
เมื่อกี้ก็พูดไม่ถูกนะว่าให้เจ็ดเป็นเลขห้าตอนนี้
ผมจดใหม่
ฮะ
13 แล้วก็สี่
ใช่ไหม
บอกว่าเป็นเลขห้า
1กับ3เป็นเลข5ใช่ไหม1กับ 3ได้เท่าไหร่
ว่าถ้า 13 ขึ้นไป
สี่
ฮะ
ก็ อะไรคะ
1 บวก 3ได้เท่าไหร่
เป็นสี่
เป็น4แล้วเป็นเลข5ได้ไงครับว่า1กับ3บวก5
ไอความสัมพันธ์ไหมคะ
ใช่ถ้าเป็น
ก็พระอาจารย์บอกว่าถ้าหลัง12ไปให้เป็น5พูดเมื่อคืนนี้
14
อ่า
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็จับออกมา
เมาเมา ไฟดับ
ไม่ใช่บอกว่าถ้ามันเกิน12ให้มาบวกกัน
เกิน 12ให้บวกกัน
เอ อไม่ใช่เลขห้านะ
เอาใหม่งั้นเกิน12ให้บวกกัน เพราะว่าหนูได้ยินเหมือนคุณลุงประสิทธิ์ถูกไหมพระอาจารย์
ถ้ามันไม่เกิน
อ่า
บอกว่าถ้าเกิดจากนั้นไปให้มันเป็น 5
ห้า ห้าอย่างเดียวอะนะ
5ยังไง
นี่ปิดแล้วพอดีเลยเถียงได้
เอาใหม่เอาใหม่
แสดงว่าคนจำผิดไปละหรือว่าได้ยินผิดหรือว่าอะไรแต่ว่า
ถ้าเกิน 12 ให้เอาเลขสองตัวรวมกัน
เลขรหัสชีวิตมี1 ถึง 9ใช่ไหม
ถ้ามาได้13 ก็ให้เขียนสี่
เลขความสัมพันธ์มี2 ถึง
ถ้า14ก็ได้ห้า
12แต่ถ้ามันเกิน
สี่
12เราก็จะ
บวกกัน
เอามาบวกกัน
เอามาบวกกัน
13บวกเป็น 4 14เป็น
อ่า ห้า
ห้า
5อ๋อเมื่อวานที่เห็นไหมที่เราว่า14เป็น5ก็อันนี้ก็เขาเกินอย่างกับอะไรนะ7 บวก7กับ7เห็นไหม
เกิน
บวกกันได้14เป็น5หรือว่า
14
ก็จะบอกว่าเกินนั้น
ไม่ มันเกินถ้า
เป็น5ถูกไหมลุงประสิทธิ์
ว่าทุกอันก็เป็นห้า
โอ้
ทุกอันเกินนั้นเป็น
มันทุกอันเป็น5ได้ไง
แสดงว่าพระลูกเราถาม
คือ1 บวก 6 ได้เท่าไหร่
ผิด
พระอาจารย์พระอาจารย์พระอาจารย์
เป็น
เบอร์
คิดว่าอันนี้
7 ใช่ไหม10 16 18บวกได้
10 18 ถึงเก้า
9 เห็นไหมถ้ามันเกิน12ไปแล้วเห็นไหมสมมติรหัส 9 กับ
เก้า ให้เอาเลขรวมกัน
9มารวมกัน เอ๊ะอาตมางงอะไรเมื่อกี้55อาตมาก็ฟังอยู่ปะแล่มปะแล่มอยู่นะอาตมาก็ยังไม่ได้จับมันเรากำลังมาโทรแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยน่าจะผิดหมดเมื่อกี้ที่เลข5เลข5น่ะเกินกันให้เป็นเลข5เนี่ยอาตมาไม่ได้
อ่ะพี่มนต์เริ่มใหม่
ดีแล้วดีแล้วเพราะว่าอันนี้ผมว่าหมดแล้ว
สังเกต โอเค
ที่เรียนมาว่า
พระอาจารย์ละเอียดมากคอนี้เพราะอะไรไฟไว เพราะว่าไม่มีปัญหาคอนี้เอาจริงค่ะไฟไวดี
โอเคไหม 3กับ3กับ7ก็ได้เท่าไหร่
10
ได้10เหมือนกันเห็นไหมอันเนี้ยเลขที่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนว่า คลื่นอะไรเหมือนว่าเราเตว่า FM อันนี้จะเป็น AM AM FM คลื่นเนี่ยถ้าเราอยู่กับคลื่นคนพวกนี้เราก็จะ อะไรนะ
ดีใช่ไหม
จะแบบว่าคุยกันรู้เรื่องเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันจะคุยกันรู้เรื่องแต่ถ้าอยู่
มันไม่คุยกันดี
นี่ FM
เครื่อง ฟังเนี่ยมันก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
AM จูนกันบ่ฮู้เรื่อง
เพราะว่าพวกนี้ก็ต้องอะไรนะ5กับ8ได้เท่าไหร่ เป็น 13เป็นเท่าไหร่
13 เป็น 1 14
4 2กับ10 2กับ8เป็นเท่าไหร่
ว่าเปิดปิดเครื่อง
10
10 เห็นไหม2กับ 2 2ถ้าบวก2 ก็เป็น
ใหม่เลยค่ะ มันไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงเลย
4
4ใช่ไหม แล้วก็ 8กับ8กับ2ก็เป็น 10ใช่ไหม8กับ2ก็เป็น10เมื่อกี้ไปละ5กับ 5เป็น10ใช่ไหม
ก็ดี 10 10
พวกนี้เป็น4เป็น50พวกนี้จะเป็นอยู่กลุ่มเดียวกันเวลาสมมติว่าของคุณอะไรนะแม่มุนีแม่มุนีเลข5ใช่ไหม เลข5แม่มุนีเลข5 5ทั้งบนทั้งล่างแม่มุนีมาฟังอาตมาสอนนี่เป็นไงบ้าง มึนตึ๊บเลย
มือตึ๊บ
เพราะอาตมาเปิด คลื่น FM แกไปเปิด AM นั่นน่ะไปไหนไม่รู้ มันเลยคลื่นไม่ค่อยจูนกันบางทีนั่งฟังไปกูไปของกูนะมึงก็พูดของมึงนั่นแหละ มันไปคนละคลื่นกัน แต่สมมติว่าอาตมาพูดปุ๊บอาตมาเลขอะไรนะเลข4มันเลข4คุณทูลเลข9โอ้โหเป็นไงบ้างรวมไปหน่อย
ริ้วเลย
คุณทูลนี่ตั้งใจฟังหมดเลย ทำนองนี้นะหรือว่า ของใครอีก
ไม่ได้ตั้งใจฟังเลยยังไม่รู้เรื่อง
ของใคร คุณบอสเนี่ยคุณบอส คุณบอสเลข7แต่มาเลข3เนี่ยแต่มาพูดปั๊บคุณบอสก็เข้าใจละ ถ้าคลื่นมันจะจูนกัน ทำนองนั้น เข้าใจมันคลื่นเดียวกัน พอเข้าใจไหมเราเวลาเราไปคุยกันน่ะถ้าเจอใครบอกเลขสมมติว่าเอา อะไรดีเอาใครดีอ่ะ นะ ก็1919 1919 3ตัว ใครดีเดี๋ยวดูกันดูกัน บางคนมีทั้งคลื่น AM FM นี่ก็จะ ไปได้ทั้งสองคลื่นนะสลับคลื่นได้บางทีสลับคลื่นได้ แต่เข้าใจแล้วนะใช่ไหมถ้าเรารหัสนะ
เออไม่ได้เลยเหรอ
สมมติว่า
เมื่อกี้
ฮะ
ที่ลงเลขผิด
เมื่อกี้ล้มเลขผิดใช่ไหม
ไม่ที่ว่า
เลข5เลข5นะ
ใช่คือมันคือ ต้อง ได้
เลขอะไร
17 มันต้องเป็น8
ได้
8 9กับ8
เออ
9กับ8ใช่ไหม
ตามไม่ดี
เดี๋ยวความนอนใหม่แสดงว่าจะมาว่าอันนี้ก็5อันนี้ก็5แต่มันมีแต่5แต่มา
เออ
ความหมายมันเปลี่ยนนะ
สงสัยชีวิตเปลี่ยนบวกผิดชีวิตเปลี่ยน
ความหมาย
เออ
อันนี้โทษหนูไม่ได้แล้วนะอันนี้โทษหนูไม่ได้นะทุกคนแบบ
สงสัยโทษอาตมา มาผิดคนเดียว
ไม่
ไฟดับไฟดับ
สงสัยฟังไม่ฟัง
ไฟดับเมื่อคืนนี้ไฟดับพระอาจารย์ไฟดับเมื่อกี้ไม่รู้
คือไม่ดีค่ะอาจารย์ไฟมันดับ คลื่นบ่ดี
เดี๋ยวนะ
9
4 6
ตอนนี้ปักบุญยอดอาจารย์ปาน้องบอกได้7,000
4 4 6หรือว่าประมาณ 10อันนี้จะอาจจะเป็นญาติพี่น้องมาละ พ่อแม่ พ่อแม่หรือว่าสามี
ไม่ตุ้ย
ไม่ดังอ่ะ
จุดรบกวนกันวันนี้
สามีภรรยา
มีแต่ของครูตุ้ยไม่มี ใช่
สามีภรรยาใช่ไหม
ของโคตุ้ยมีไม่เห็นมี
มีไหม
ก็น่าไปเกิดนี่
ภรรยา
อ๋อของครูตุ้ยมี
หรือว่าพ่อ
มี
อ๋อเอาแต่ถ้าเล่มอันเล่มนี้มีแต่เล่มที่อันเก่า
ลูกอะไรเนี่ยนะ อันนี้จะเป็นเครือญาติเลยนะเป็นเครือญาติเป็นสาย
เรื่องนี้
ไม่มี
เลือดเลย
มี
ใช่นี่เขาปรับปรุงใหม่
ถ้าเจอ 4 6 10 เนี่ยจะดี
อ๋อมีหลายเวอร์ชัน
ต่อไปเป็น
ใช่
3 5 7
นี่ของโคตุ้ยก็สวย
อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนเฉยๆถ้าเป็น 11 12 8อันนี้จะเป็นอะไรนะ
เหมือนกันนะ เรื่องนี้ของติดหลายที่มีก็เลยไม่เอามาสอน
จะเป็น ไม่จะเป็นเพื่อนร่วมงาน ทำธุรกิจ เพื่อนร่วมงาน
มันก็คล้ายๆกัน
โอเค 9
เหมือนกันแหละอันนี้เหมือนกันประมาณนี้
อันนี้2ด้วย นี่มาแล้วนี่มาแล้วปิดไฟด้วยสิเปิดไฟทำไมอ่ะ กดไลค์อ่ะ9นี่จะเป็นคือว่ารหัส อะไรนะ ใช้กรรม รหัสใช้กรรม2 3 4 5 6 7 8 9 10 1
เก้าเดียวเดียวเลย
2 6 9นี่จะเป็นเลขที่ว่าจะมาใช้กรรมละ
ฟัง
ดังนั้นนะถ้าเป็นเนี่ยเราจะคบเพื่อนถ้าเจอ3 3 5 7 2คนนี้อันนี้จะเป็นเหมือนกับเพื่อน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 เรียนเพื่อนเนี่ยเพื่อนเรียนรู้เพื่อนอะไรเนี่ยนะแต่ถ้าเป็น
คนดี
เข้าหุ้นจะทำธุรกิจทำอะไรเนี่ยให้เป็นเลข8มีเลข8 เลข12เนี่ยมันจะแบบว่าโอ้โหแบบส่งเสริมกันรวยแบบว่าโอ้โหปัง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 เลยแต่ถ้าเป็นเลข9นี่ไม่ต้องอ่ะตั้งแต่อดีตชาติมาเรามาเจอกัน
อืม
ใช้กรรมอย่างเดียวอ่ะคือว่า
ล้างผ่านอย่างเดียวเลยเนาะ
มาลงทุนกันด้วยกันอาเจ๊งหมดเลยคนละแสนอ้าวลงทุนอ้าวไม่ได้กำไรเลยอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเรามาเจอใครถ้าจะเอาให้ดีก็ได้ว่าเราสมมติเราตอนนี้เรามีลูกสาว โอ้โหลูกสาวอายุ17 18 19แล้วอยากจะมีแฟนเราไม่ต้องเขาจะมีแฟนมีอะไรไม่เป็นไรเอามาให้พ่อดูกันวันเดือนปีเกิดว่า ลูกเขยจะมีเลขอะไรโอ้โหถ้าเจอเลข4เลข10บวกกับเราด้วยบวกกับเขาด้วยเลข40โอ้โหเอาเลยรับรองอันนี้มันจะเข้ากันได้ดี คือว่าแต่ว่าอดีตชาติเนี่ยเราเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพี่น้องกันอะไรกันมาละ
เลือกเองก็ได้
แต่ถ้า มาบวกเจอเราก็ตรงเลข9เจอกับลูกสาวเราก็เจอเลข9นี่ รับรองอยู่ไม่นาน
ชดใช้กรรมอย่างเดียว
แต่งงานเลย
อดทนกันแต่งงานไม่ต้องเอาเลย เข้าใจไหมมาเข้าใจเนาะ
ใหญ่
แล้วถ้าเกิด9มาคู่กับ12ล่ะคะ
อะไรนะ
9มาคู่กับ12ล่ะคะ
ไม่มี
9 9คู่กับ12ได้ไง
คือ
ไม่ต้องมีสองมันต้องได้สองเลข
ก็คือต้องได้สองเลข ก็คือมาเป็นได้ทั้งเพื่อนร่วมงานเป็นได้ทั้ง
อ๋อสมมุติว่า เขาเลือกเขาเป็น9 กับ
มาชดใช้กรรมกัน
9กับอันนี้
ได้กำกัน
4อันนี้8ใช่ไหมอันนี้เป็น12อันนี้รวมได้เป็น18เป็น9ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ต้องเอาดวงแฟนมาดูแล้วเว้ย
อันนี้เป็น 9อันนี้เป็น 8 9บวก8เป็น8ใช่ไหมใช่9บวกอันนี้เป็น
ดวงพ่อบ้านมาดูกัน
ที่เกิด เลย
เป็น4 แต่บางทีเนี่ยโอ้โห อันนี้ก็น่าจะดูเดือดเหมือนกันสมมติออกมาเป็นแบบนี้นะอันนี้เป็น8ใช่ไหม อันนี้เป็น9บวก4เป็น13เป็น4 9บวก8เป็น17เป็น8 9บวก9เป็น18เป็น9 4บวก8เป็น12โอ้โหอันนี้ทั้งเกิดมาทั้งร่วม อะไรนะทั้งใช้กรรมทั้งเป็นอะไรอะไรกันอาจจะอันนี้
เป็นแค่ในหมู่บ้านใหม่
ก็บางทีมีบางอย่างว่านะคนเราอ่ะนะที่บอกว่ากรรม กรรมะพันธุกรรมะปฏิสโนยังกรรมังอะไรเนี่ยที่ว่าอะไรนะกรรมอะไรเนี่ยที่ว่าเรามีกรรมเป็นพวกพ้องเรามีกรรมเป็นกำเนิดเรามีกรรมเป็นเนี่ยถ้าเราเรียนธรรมะหรือว่าเรียนของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยปุ๊บเราจะเข้าใจเลยเราจะไม่ไปโทษใครเลยเพราะว่ามันทุกอย่างมันเป็นกรรมกันหมด
ของขอทาน
ทำไมเป็ดมันมาอยู่ที่นี่สงสัยเมื่อก่อนมันน่าจะเคยเลี้ยงอาตมาตอนนี้อาตมาต้องมาเลี้ยงมันเนี่ยมันเป็นกรรมกันนะที่เราถูกกรรมบางทีไอ้ตัวอื่นไม่มา ครูนั้นจับไอ้สองตัวนี้มาเอามันมาปุ๊บมันมาคลอดอีกละเราก็ต้องมาเก็บไข่มันไปวางแล้วก็ต้องอาหารมันให้มันต้องมาปัดกวาดขี้มันทุกเช้าทุกเช้าอย่างเงี้ยนี่แหละวิบากกรรมกัน นะโอเคอันนี้พอแล้วนะอันนี้เดี๋ยวมันจะเราจะไม่จบกันสักทีเลยต่อไปเราจะมาวิญญาณนก วิญญาณนกนี่จะเป็นคอร์สแบบว่าเกือบจะเข้าสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วหลังจากที่
วิญญาณนก วาดนกให้สวยๆนะใครวาดนกสวยวิญญาณนกก็จะมา
วิญญาณนกแล้ว
ช่วยว่าสวยด้วย
ปิดแล้วเปิดใหม่สิ
มีแต่นกเลยเหรอ
นี่
นี่
คนนั้นนี่ไปปิดอันกล้องใหญ่แล้วเปิดใหม่
อ๋อ ไปปิดก็อย่าระเบิดไหม
วิญญาณนก
วิญญาณนก
ไม่ทำไม